ไม่ว่าเธอนั้นจะเป็นใคร ไม่ว่าเธอจะมาจากไหน ขอเพียงแค่มีหัวใจให้เดินมาทางนี้ หนึ่งสมองสองมือของเธอ ที่อยากจะทำในสิ่งที่ดีด้วยแรงพลังที่มี มาทางนี้ด้วยกัน เพียงแค่ใจรวมใจเข้ากัน เพียงแค่ฉันและเธอ จับมือกันไว้ รวมตัวกันไว้ รวมใจของเราให้เป็นหนึ่งและในวันนี้มันบ่งบอกถึงสักวันหนึ่งเราจะไปถึงชัย ไม่ว่าเส้นทางจะมีสิ่งใดจะกีดจะขวางพวกเราแค่ไหน ไม่กลัวอะไรสักอย่างเลยก็ทำเฉยๆนี่ว่าสักดีกว่า พระพุทธศาสนานำพาจิตใจ เป็นชมรมที่ดูสดใส มีรอยยิ้มและความจริงใจ มีผู้คนที่มีจิตใจหัวใจอ่อนโยน คือชมรมพุทธคอยนำทาง เปล่งเป็นแสงไม่เคยจืดจาง เปล่งเป็นแสงที่คอยสว่างอยู่ในใจ เพียงแค่ใจรวมใจเข้ากันเพียงแค่ฉันและเธอ จับมือกันไว้ รวมตัวกันไว้ รวมใจของเราให้เป็นหนึ่งและในวันนี้ มันบ่งบอกถึงสักวันหนึ่งเราจะไปถึงชัยไม่ว่าเส้นทางจะมีสิ่งใดจะกีดจะขวางพวกเราแค่ไหน ไม่กลัวอะไรสักอย่างเลยก็ทำเฉยๆนี่ไว้สักดีกว่า พระพุทธศาสนานำพาจิตใจ
กำลังจะออกเดินทางแล้วนะครับภาคใต้นะครับช่วงนี้เป็นฤดูฝนนะครับแล้วตอนนี้การไล่ๆจังหวัดการน้ำท่วมไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าฝนนะครับจะไม่มีอุปสรรคต่อการทำงานของเราทุกๆคนนะครับผม
โอกาสแบบนี้ปีละครั้งครับแล้วที่สำคัญมีเฉพาะเวลาการเป็นนักศึกษาเท่านั้นครับที่ทำหน้าที่นี้ได้ถ้าจบไปแล้วคิดว่าจะมาทำหน้าที่นี้เสียใจครับคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาทำหน้าที่นี้แล้วครับ
เจ้าก็ขอเชิญชวนเปื้อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ทำหน้าที่ตรงนี้นะเจ้าก็ขอเชิญชวนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้านะเจ้าเลยจะฮู้ว่ารสชาติของชีวิตแล้วก็การมีความสุขอยู่ท่ามกลางความเหน็ดเหนื่อยรอยยิ้มนะเจ้าจะเป็นความสุขที่หามาได้เห็นแล้วนะเจ้าก็ขอเชิญชวนทุกๆภาคมาร่วมหาความสุขนี้ด้วยกันนะเจ้า
จับมือกันไว้ รวมตัวกันไว้ รวมใจของเราให้เป็นหนึ่งและในวันนี้ มันบ่งบอกถึงสักวันหนึ่งเราจะไปถึงชัย ไม่ว่าเส้นทางจะมีสิ่งใดจะกีดจะขวางพวกเราแค่ไหน ไม่กลัวอะไรสักอย่างเลยก็ทำเฉยๆนี่ไว้สักดีกว่า พระพุทธศาสนานำพาจิตใจ จับมือกันไว้ รวมตัวกันไว้ รวมใจของเราให้เป็นหนึ่งและในวันนี้ มันบ่งบอกถึง สักวันหนึ่งเราจะไปถึงชัย ไม่ว่าเส้นทางจะมีสิ่งใดจะกีดจะขวางพวกเราแค่ไหน ไม่กลัวอะไรสักอย่างเลยก็ทำเฉยๆนี่ไว้สักดีกว่า พระพุทธศาสนานำพาจิตใจ พระพุทธศาสนานำพาจิตใจ